สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองนะครับวันนี้อยู่กับนะค่ายใหญ่อีกแล้วนะครับค่าย FINFROG นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันกับเจ้า เต่านรกนี่เต่านรกนี่รู้สึกว่าจะมีน้าบางท่านขอมานะครับเท่าที่น้าหนวดจำได้นะว่าช่วยรีวิวเต่านรกหน่อยนะครับแต่ว่ากระแสอาจจะไม่แรงเท่าตัวอื่นนะครับแต่ก็ขอมาก็จัดให้นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับร้าน Kingfisher 3 นะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดนะครับรอกตกปลานะครับเหยื่อปลอมต่างๆนะครับรวมไปถึงเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับแล้วก็ยังมีอ c เซสซอรี่อื่นๆสำหรับงานตกปลาเนี่ยนะครับรองรับนะครับบริการเต็มที่นะครับแล้วก็ยังมีบริการเกี่ยวกับเรื่องของงานซื้อขายอุปกรณ์ตกปลามือสองด้วยนะสามารถติดต่อได้ทางร้านเลยนะครับอ้าวร้าน Kingfisher 3 นะครับบริหารงานโดยนะครับบังอิก Kingfisher ตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนั่นเองนะครับวัยรุ่นอ่ะเรามาดูกันกับเจ้าเต่านรกนี่เฮ้ยมันเจ๋งนะมันก็ถือว่าเป็น product ที่มันชัดเจนนะมันชัดเจนเลยเอาเดี๋ยวมาดูแพ็กเกจก่อนนะครับแพ็กเกจตัวนี้ก็น่าจะเป็นแพ็กเกจ น้าหนวดไม่มั่นใจเป็นแพ็กเกจรุ่นเก่าหรือเปล่านะครับที่คือแพ็กเกจรุ่นใหม่ๆที่น้าหนวดเห็นเนี่ยมันก็จะมีการเขาเรียกว่ามีฟอยล์สีทองนะค่อนข้างจะทำให้ดูพรีเมียมนะครับแต่แพ็กเกจตัวนี้มันจะเป็นออกในแนวสีสัน colorful นิดนึงนะครับนี่แบบนี้คำว่า frog อย่างเงี้ยมันก็จะมีสีสันนิดนึงนะครับรวมไปถึงความเป็นเอกลักษณ์ของแพ็กเกจนะครับของทางค่ายเนี่ยของทางค่าย FINFROG เนี่ยน้าหนวดบอกแล้วว่า ตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะระบุไปถึงตัว product เลยนะครับนอกจากที่เขาจะเขียนเนี่ยว่าเต่านรกเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์หรือว่ากิมมิคบนตัวแพ็กเกจด้วยอย่างเงี้ยก็จะเป็น ในเรื่องของรูปกระดองเต่านั่นเองนะครับก็จะสื่อสารให้ชัดเจนว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันคืออะไรนั่นเองนะครับใครเห็นก็อ๋อนี่มันคือกระดองเต่าแล้วก็มาควบคู่กับการที่เราได้ดูเขาเรียกว่าชื่อเนาะบนตัวสินค้าด้วยหรือบนตัวแพ็กเกจด้วยด้านหลังก็เป็นรายละเอียดการติดต่อนะครับนี่เลยเอาเรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้าเต่านรกนี่นะก่อนอื่นต้องถาม FC ด้วยนะว่าเจ้าเต่านรกเนี่ย เป็นผลงานการออกแบบของน้าท่านไหนนะครับจากค่าย FINFROG นะครับน้าหนวดไม่ทราบจริงๆนะครับสำหรับเจ้าเต่านรกก็ไม่ค่อยได้เห็น มันลงน้ำในคลิปสักเท่าไหร่หรือว่าน้าหนวดตามไม่ทันก็ไม่แน่ใจนะครับเอกลักษณ์ชัดเจนอยู่เลยว่ามันคือเต่านะครับแล้วก็ต้องความสวยก็ต้องยกให้เพราะว่าเอกลักษณ์เขาชัดเจนสื่อสารชัดเจนกับทางผู้บริโภคชัดเจนว่ามันคือตัวอะไรนะครับถามว่าถามเด็กเด็กก็คงตอบถูกนะครับเด็กที่ไม่ได้ตกปลาก็คงตอบถูกว่ามันคือเต่านั่นเองนะครับอันนี้คือความชัดเจนที่ทางค่ายเขาระบุมาเลยนะครับถามว่าระบุชื่อไหมก็ใช่แล้วก็ระบุมาเป็นตัวตนของตัวสินค้าเนี่ยก็ชัดเจนไปเลยนะครับเป็นลักษณะของกบยางหนังกลับนะต้องบอกก่อนตัวนี้เป็นกบยางหนังกลับนะครับเพราะว่าดูลักษณะยังไงนะครับก็มันมีการลงสีลงรายละเอียดอะไรพวกนี้นะครับจากด้านในมาก่อนนะครับนี่นะกบยางหนังกลับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่เองนะ นี่หน้าตาเป็นเต่าเลยล่ะเป็นเต่าเลยล่ะนะครับแค่มันไม่มีขาแค่นั้นเองนะครับนี่สุดยอดล่ะโอเคนะแล้วก็ในเรื่องของลายเซ็นนี่ความเป็นเอกลักษณ์ของทางค่ายฟินก็ชัดเจนอยู่แล้วเขาต้องมีลายเซ็นนะครับแต่อย่างที่น้าหนวดบอกนะมันจะมีอยู่2ลายเซ็นนะที่เขียนเป็นลายเซ็นลักษณะแบบนี้นะครับกับลายเซ็นที่เขียนว่าฟินนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันถูกระบุไว้บน product ตัวไหนบ้างที่จะเป็นลายเซ็นแบบไหนแบบไหนนะครับตัวเนี้ยเนื้อเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเนื้อที่นุ่มนะครับแต่ว่าตัวกระดองมันจะมีความหนาเพราะมันจะมีการหยอดน้ำยางไปตอนรอบแรกนะครับที่เป็นการชุบนะนี่แต่ว่าองศาเบ็ดเปิดดีนะครับเรื่องของการกันสวะไม่ต้องสืบนะครับติดแน่นอนนะครับนี่แต่เราก็นะขึ้นอยู่กับการเลือกใช้นะน้าหนวดย้ำหลายคลิปแล้วนะครับถึงแม้มันจะกันสวะไม่ดีนะครับแต่ว่าเราถ้าเรามีประสบการณ์ตกปลามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกนะครับ เลือกใช้อุปกรณ์ให้มันเหมาะกับหมายนั้นๆได้อย่างถูกต้องนะครับมันคงไม่มีหรอกใครที่เอาไอ้เต่านรกเนี่ยไปตีใส่กอผักบุ้งนะครับหรือว่าเอาไปตีใส่กอปลือหรือ <laughs> สวะต่างๆนะครับอันนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหมือนกันนะก็เห็นอยู่ว่ามันรกมันก็จะตีเข้าไปทำไมก็ไม่รู้นะนะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นนะโดยรอบของเจ้าเต่านรกนั่นเองอย่าลืมนะลองทักน้าหนวดนิดนึงว่านะท่านไหนเป็นผู้ออกแบบนะครับอยากรู้จริงๆนะหนวดอาจจะตามไม่ทันนะช่วงนั้นนะครับเนี่ยนะก็ เป็นงานที่น้าหนวดค่อนข้าง ก็ถือว่าชอบนะมันมีเอกลักษณ์ชัดเจนบนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์นะครับในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆนะครับทำมาได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะโอเคเดี๋ยวพาไปรื้อกันเลยก่อนอื่นเดี๋ยวน้าหนวดชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับแต่คาดการณ์นะบนตัวแพ็กเกจไม่ได้บอกมา น้าหนวดคาดการณ์ส่วนใหญ่เนี่ย จะถูกเซตมาอยู่ที่ประมาณ8กรัมนะครับ นะ 7.5 นะครับมันจะอยู่ในช่วงค่าบวกลบนี่แหละนะครับแต่ว่าจะถูกเซตมา ในช่วงของค่า8กรัมนั่นเองแล้วก็มีค่าบวกลบก็แล้วแต่วิธีการประกอบกันไปนะครับนี่ก็เป็นเจ้า เต่านรกนี่ก็สวยงามนะก็ถือว่าเป็นสินค้าจากค่าย FINFROG เนี่ยทั้งแพ็กเกจทั้งตัวสินค้าเลยนะถือว่าเป็นสินค้าที่น่าสะสมมากเลยนะครับเพราะว่า มันถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Product เองเรื่องของการสื่อสารบนตัวแพ็กเกจเองนะครับน้าหนวดพยายามดูหลายครั้งแล้วว่าเฮ้ยเขาชัดเจนมากเขาชัดเจนแต่ละตัวมากๆเลยนะครับเอาไปหรือให้ชมกันเลยนะครับลุย เดี๋ยวค่อยๆรื้อนะ ยืมเข้ามานะค่อยๆรื้อนะ <laughs> เดี๋ยวโหออกยากเว้ยมันเป็นอะไรวะ ติดตรงไหนอ๋อโอเค ลักษณะเป็นตะกั่วกลมนะครับเสาะร่องตรงกลางนะครับห้องเครื่องไปก่อนนะครับไว้ก่อนนะเรามาดูเรื่องของตัว body ก่อนนะครับ body ก็เป็นยางพาราเนี่ยค่อนข้างนะหนาเลยหนาที่ว่าตัวกระดองมันเนี่ยค่อนข้างหนาด้วยนะครับแล้วก็ด้านปากนะครับถามว่ามีจุดการปากฉีกเฉพาะทางไหม มันก็มี แต่มันก็ไม่หนานะพูดตรงๆมันก็ไม่หนาเนี่ยมันก็ไม่หนามันมีแหละแต่มันไม่หนาแค่นั้นเองนะครับมันก็เป็น ในรูปแบบเนื้อยางผิวปกติเลยนะครับมันไม่ได้หนาเป็นพิเศษอะไรนะครับจากการสัมผัสนะต้องบอกว่าจากการสัมผัสใต้ท้องหนาแต่ว่าตรงปากเนี่ยไม่ได้หนานะ ตรงปากไม่ได้หนาแต่ว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานแหละเนาะเขาอาจจะออกแบบมาด้วยดีไซน์ให้ลูกหมุนเนี่ยมันอยู่ตรงปากตรงนี้ด้วยนะครับไม่ได้ลูกหมุนโผล่มานะมันโผล่มาแค่ห่วงนะครับห่วงลูกหมุนโผล่มาเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นการใช้งานเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับของแต่ละคนด้วยนะครับ บางคนรุนแรงบางคนมีความถนอมบางคนรู้วิธีการใช้นะครับมันก็นะยืดอายุการใช้งานได้นะครับส่วนเรื่องของการปากฉีกเนี่ยมันเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับมันคงไม่มีกบยางรุ่นไหนที่ใช้ได้ตลอดกาลหรอกอะไรอย่างนั้นหรอกนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวน้าหนวดมาวัดขนาดของเจ้าเต่านรกให้ชมกันนะครับนะขนาดจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 4 4.4 4.5 ตีว่า 4.5 แล้วกันนะครับนี่ 4.5 นะครับความกว้างของเจ้าเต่านรกนะครับอยู่ที่ 2.6 เซนติเมตรนะครับนี่ 2.6 เซนติเมตรนะครับส่วนความสูงนะครับอยู่ที่ ความสูงนะอยู่ที่แป๊บนึงนะ ความสูงอยู่ที่2เซนติเมตรนะครับนี่นะก็นะท่านไหนนะครับที่อยากมี product ของตัวเองพยายามเก็บข้อมูลที่น้าหนวดถ่ายทอดตรงนี้ไว้นะขนาดพวกนี้มันเป็นขนาดที่ ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ามันถูกออกแบบมาสอดคล้องกับตัวตาเบ็ดนั่นก็คือสรีระของตาเบ็ดนั่นเองนะครับเดี๋ยวนั้นน้าหนวดขอสังเกตก่อนเหมือนไอ้โมนตัวเนี้ยมันถูกออกแบบมามันแกะโมนทำแกะโมนมือหรือว่าน่าจะแกะโมนมาด้วยมือนะครับเพราะว่ามันมีความไม่สมมาตรกันอยู่นะครับคือสังเกตคือน้าหนวดจะบอกว่างานตัวนี้มันเป็นงาน handmade 100% สมมุตินะเรามองว่าเนี่ย มันถ้ามันมีความสมมาตรเนี่ยมันก็คือมีเครื่องจักรมาเกี่ยวข้องด้วยเช่น การฉีดในรูปแบบของ 3D การออกแบบในรูปแบบของ 3D ไหมอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าดูตรงนี้มันเหมือนการออกแบบหรือว่าการแกะโมนด้วยมือคนนะครับการแกะโมนด้วยมือคนด้วยลักษณะมันไม่มีความสมมาตรกันนะครับแบบนี้มันเป็นงาน handmade 100% แน่นอนนะครับนี่อันนี้ก็คือเจ้า body ของเจ้าเต่านั่นเองนะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องก็ยังใช้ลูกหมุนเบอร์เล็กอยู่นะครับด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์6นะครับคล้องด้วยเบ็ด เบอร์ 2O นะครับจากค่าย Owner นะครับแล้วก็ ชุดตะกั่วเนี่ยเป็นชุดตะกั่วกลมนะครับแล้วก็เซาะร่องตรงกลางเพื่อวางก้านเบ็ดนะครับแล้วก็ใช้เห็นลอนตรงนี้ไหมครับเห็นลอนตรงนี้ไหมมันก็คือลวดสแตนเลสที่คล้องกับลูกหมุนลอนตรงนี้คือ ห่วงลูกหมุนนั่นเองลวดสแตนเลสคล้องห่วงลูกหมุนนะครับแล้วก็พับนี่พับขึ้นมาอ๋อมันน่าจะเป็นทองแดงนะเดี๋ยวนะ มันน่าจะเป็นลวดทองแดงอ๋อสายไอ้นี่ เหมือนสายสื่อสารนะสายโทรศัพท์เห็นไหมเห็นไหมสีน้ำตาลนั่นน่ะมันเป็นสายสื่อสารเหมือนสายโทรศัพท์นะครับสายโทรศัพท์เส้นเล็กๆนะครับใช้คล้องนั่นเองนะครับไม่ใช่ลวดสแตนเลสนะ เขาคล้องนะครับเส้นในของสายโทรศัพท์มันก็น่าจะเป็นทองแดงหรืออะไรพวกนี้แหละนะครับอ่ะคล้องกับผงลูกหมุนแล้วก็พับหรือว่าพันไว้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็หุ้มด้วยท่อหดท่อหดเนี่ยน่าจะเป็นขนาด 10มิลลิเมตรแหละเพราะว่าตะกั่วมันมีความกว้างของ diameter มันนะครับชุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นลูกหมุนเบอร์ 6 เช่นกันเอ้ยไม่ใช่ลูกหมุนเบอร์ 6 นะครับเป็นลูกหมุนเล็กนะครับแล้วก็ ชุดท้ายก็เป็น split ring นะครับ split ring แบบ เส้นกลมนะครับแล้วก็เป็นใบหลิวเดี่ยวนะครับของเอกลักษณ์ของค่ายฟินก็จะมีตีแบรนด์ว่าเป็นค่ายฟินด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็น อีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังคงใช้นะครับเบ็ดเบอร์ 2O นะครับจากค่าย Owner นะครับแต่ว่าจริงๆก็มีเบ็ดเบอร์ 1O ด้วยนะเดี๋ยวนะหนวดจะพยายามหามารีวิวให้ชมกันสำหรับค่าย FINFROG ที่เป็นกบรุ่นเล็กก็มีนะครับแต่ถามว่าปลาช่อนมันกินได้ไหมกินได้หมดแหละนะครับเท่าที่น้าหนวดดูในคลิปของเขานะมันก็กินทั้งนั้นแหละตัวเล็กตัวใหญ่มันขึ้นอยู่กับมันกัดแม่นหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ อย่าลืมนะใครที่เคยใช้แล้วเอาใครที่เคยใช้แล้วนะคอมเมนต์บอกน้าหนวดนิดนึงว่ามีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าเต่านรกตัวนี้แล้วก็นะคอมเมนต์บอกน้าหนวดนิดนึงว่าใครเป็นผู้ออกแบบนะครับน้าหนวดอาจจะไม่ทันนะคนคนนี้นะครับหรือว่าถ้าทันหรือว่าน้าหนวดอาจจะไม่รู้ก็ได้นะเอาว่ากูไม่รู้ดีกว่านะ <laughs> กูถึงได้ถามประมาณนั้นนะใครที่เคยใช้แล้วนะลองแชร์ความประทับใจกันนิดนึงแล้วกันว่ามีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างเนาะ เกี่ยวกับเรื่องข้อดีข้อเสียนะครับก็คอมเมนต์ได้ไม่เป็นไรหรอกนะครับทางค่ายเขายินดีรับคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับเราก็นะมาสื่อสารนะครับทางกายภาพทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้ผู้ที่กำลังตัดสินใจซื้อเนี่ยได้เห็นภาพมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับอ้าวขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับร้าน Kingfisher 3 นะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดนะรอกตกปลานะครับหลากหลายรูปแบบนะครับหลากหลายแบรนด์นะครับเหยื่อปลอมนะครับเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับรวมไปถึงอ c เซสซอรี่อื่นๆนะครับที่ใช้ในการตกปลามีพร้อมให้บริการทุกอย่างนะครับสามารถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ตกปลามือ2ด้วยนะสามารถลองติดต่อไปหาบังอิกได้เลยเบอร์นี้แหละนะครับ ร้าน Kingfisher 3 นะครับบริหารงานโดยบังอิก Kingfisher ตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนั่นเองขอบคุณบังอิกไว้ด้วยอีกครั้งนะครับ วันนี้นะวาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนที่น้าหนวดถ่ายทอดผิดพลาดไปบ้างนะครับหรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้น้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับทั้งทางช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับกดมีอะไรกดให้ติดตามก็กดมันเข้าไปจะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้นะครับมีมาให้ชมกันเรื่อยๆนั่นเองนะฝากร้าน Kingfisher 3 ไว้ด้วยนะครับสามารถติดต่อไปตามเบอร์ที่น้าหนวดขึ้นให้เลยนะครับอยากซื้ออุปกรณ์ตกปลาคุณภาพ มีบริการจัดส่งด้วยนะค่าส่งไม่แพงด้วยนะครับอ้าววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับน้าหนวดกับเจ้าเต่านรกจากค่าย FINFROG ไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น